สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปรับชมห้องสมุดมนุษย์หนังสือมีชีวิตของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีกันนะคะ โดยเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้จะกล่าวถึงการบริหารงานตามศาสตร์พระราชาของท่าน ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง เกิดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2497
ที่จังหวัดปทุมธานี ที่บ้านเรียกขานว่าแจ๊ด เมื่อรับราชการเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล รู้จักกันในวงกว้างว่า บิ๊กแจ๊ด จบโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่นที่ 30 หลังเกษียณอายุราชการผันตัวมาเป็นแพทย์แผนโบราณ หลังจากที่คุณพ่อมงคลธูปกระจ่างเสียชีวิต ท่านได้ตั้งมูลนิธิมงคลจงกลธูปกระจ่างขึ้น
มูลนิธิตั้งอยู่ที่เลขที่ 191 หมู่ 4 ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี
เพื่อรักษาคนไข้ โดยมีคนไข้หลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ และปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
คือเราต้องยอมรับตัวนี้นะคือ สิ่งที่เราเข้ามาเจอเนี่ยในปทุมเนี่ยปัญหามันอยู่ที่อะไร ถูกไหมมันต้องแก้ให้ตรงจุด นะครับอย่างกรณีเนี่ยปทุมเนี่ยในอดีตเนี่ย น้ำมันเมืองพูดง่ายๆอ่ะเป็นเมืองแม่น้ำลำคลอง
ค่ะ
ถูกไหมแต่ขณะเดียวกันคลองมันไม่เป็นคลอง
อืม
น้ำมันเดินไม่ได้ สวะมันเต็มคลองหญ้ามันเต็มคลอง
อืม ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ทำให้เราก็ต้องเอา ลอกหญ้าเอาโป๊ะลงแก้ให้ตรงจุด
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราก็ตั้งโครงการคลองสวยน้ำใส
ค่ะ
วิถีไทยต้องกลับมา
ค่ะ
นะเราก็เห็นแล้วว่าตอนก่อนแม้แต่คนเขาตกปลาเนี่ยมันก็ไม่มีที่จะหย่อนเบ็ด นะเพราะสวะมันเต็มแน่นไปหมดอย่างเงี้ย
ใช่ๆค่ะ
ตอนนี้เราถึงต้องลุยละ ตอนนี้ในช่วงปีหนึ่งเราเอาสวะเอาขยะเอา หญ้าที่อยู่ในคลองเนี่ยเอาขึ้นหมดทุกคลอง นะคลองก็จะเริ่มสวย
ค่ะ ค่ะ
พอคลองสวยน้ำมันก็จะไหลสะดวกโฟลว์ นะครับแล้วก็ประสานชลประทานชลประทานก็ร่วมมือกับเรา
ค่ะ อืม
นะปล่อยน้ำจากคลองระพีพัฒน์ไล่น้ำเสียไปออกคลองรังสิตแล้วก็ดูดออกเจ้าพระยาไป
อืม
ตอนนี้เพราะนั้นสภาพน้ำในแต่ละคลองมันก็จะดีขึ้น พอสภาพดีขึ้นปุ๊บตอนนี้วิธีไทยเก่าตอนเจนะเข้าไปตอนยังมีคนตกปลา
ค่ะ
นะเขาตกปลาเขาได้ปลาธรรมชาตินะมีการเอามายกยอนะแต่นี้เราก็จัดโครงการของเราปล่อยปลาลงไปในช่วง2วันเนี่ยก็ปล่อยพันธุ์ปลาพืชปลากินพืชลงไป ซึ่งปลากินพืชที่ปล่อยไปอย่างยี่สกไทยเนี่ยปลาบึกพวกนี้8 เดือนมันก็จะโตประมาณกิโลกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็รณรงค์ขอร้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยหยุดหาปลาก่อน ปล่อยให้เขาโตเพราะเราปล่อยลงไปทั้งพันกุ้งก้ามกรามเลยด้วยทั้งหมด แต่พอเขาโตปุ๊บ ภายใน8 เดือนพอ1 มกราดีเดย์จับปลาให้เขาตกปลาได้เต็มที่
ค่ะ
แต่ห้ามใช้แหใช้อะไรต่างๆห้ามใช้ขาอะไรทั้งหมด
อืม อืม
แต่ให้ตกปลาได้เพราะคนจะแห่มาตกปลาในปทุม
ค่ะ
นะครับปทุมเป็นเมืองแห่งการตกปลาแล้ว ถูกไหมแล้วเศรษฐกิจมันก็จะเริ่มดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เรามองปัญหาแล้วก็ ที่ต้องทำเร่งด่วนในส่วนปีกว่าเนี่ยอบจ.ปทุมเนี่ย ไม่มีกองสาธารณสุข เหตุผลที่ไม่มีกองสาธารณสุขเพราะเขาไม่ได้ตั้งขึ้นมาก่อนเพราะนั้นพอมาเจอโควิดเนี่ยมันไปไม่ได้
ค่ะ
มันต้องไปอาศัยสาธารณสุขจังหวัด
อ๋อ
นะซึ่งสาธารณสุขจังหวัดก็โดยการที่เขาก็รับนโยบายกระทรวงสาธารณสุข นะแต่ผมเห็นว่ามันเดินตามไวรัสผมถึงต้องมาตั้งกองสาธารณสุขแล้วทำเอง โดยและใช้การตรวจและปิดเทสมาใช้และปิด
อ๋อ
antigen test มาใช้ นะจนเอาชิโนฟาร์มมา
ค่ะ
ได้มากที่สุด
ค่ะ
นะถึง1 ล้านกว่าโดส จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยเรายอมหมด นะครับเพราะนั้นเราสามารถนำพาพอตั้งได้เราก็นำพาพี่น้องประชาชนเนี่ยชาวปทุมเนี่ย หลุดพ้นจาก1 ใน 10 จังหวัดที่ระบาดสูงสุดออกมาได้10 กว่าเดือนแล้ว
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
นะอันนี้คือสิ่งที่เราทำแล้วพอต่อมา ปทุมธานีก็ไม่มีกองบรรเทาสาธารณภัย นะครับรถลามีรถกระเช้ามีแต่พอตอนผมเข้ามา2 เดือนแรกเกิดไฟไหม้โรงไม้อัด ที่วัดโคกอย่างแรง เสียหาย 400-500 ล้าน แต่ผลปรากฏว่าพอเราเรียกรถกระเช้าของอบจ.ไปไม่มีคนใช้เป็น
อืม
อันนี้ต้องไปขอยืมของนครรังสิตมานะฮะแสดงว่าความพร้อมมันไม่มีเจ้าที่ดับเพลิงไม่มีการ standby ไม่มีการเข้าเวรยามคอยเหตุ อันนี้ทำให้เราต้องตั้งกองบรรเทาสาธารณภัยขึ้นมา
อืม
นะแล้วต่อไปที่เราต้องทำ จะทำให้ถ้าเกิดโควิดมันหมดเนี่ย จะทำให้ปทุมธานีเป็นเมืองปลอด PM 2.5 นะอันนี้เรามีและเรามี รถสั่งรถที่มันพ่นน้ำฝอยละออง
ค่ะ
แล้วขึ้นมาเพราะนั้นเราไม่ต้องไปซื้อน้ำยา ถ้าหมดเรื่องโควิดเราเอาน้ำประปาใส่วิ่งตามถนนเนี่ย
ค่ะ
วิ่งแล้วเปิดให้ฟุ้งไปให้หมดใช้ละอองน้ำเนี่ยจับฝุ่นละอองลงมาให้หมด เพราะฉะนั้นฝุ่นละอองเนี่ยส่วนใหญ่สาเหตุมันก็จากหนึ่งถนนไม่ได้ล้าง
อืม
นะแล้วรถวิ่งไปมันก็เกิดกระแสลมพัดฝุ่นก็ฟุ้งขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรามีรถที่วิ่งเอาละอองน้ำเนี่ยจับฝุ่น ตลอดตอนนี้เราเตรียมไว้แล้ว แต่ตอนนี้เราใช้ในภารกิจโควิดอยู่
อืม จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหนังสือส่วนแรกของท่าน ในส่วนที่2ก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ โดยจะกล่าวถึงเรื่องของการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาการแพทย์แผนโบราณ ในการดูแลและรักษาพี่น้องประชาชนของท่าน ติดตามได้ในตอนต่อไปค่ะ